TP Home สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำแบบบ้าน ในซีรีส์ของ Modern Luxury มาให้ทุกท่านได้ชมกัน โดยแบบบ้านในวันนี้นั้นจะเป็นในลักษณะของบ้านชั้นเดียวที่มีขนาดใหญ่ มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ด้วย เหมาะสำหรับคนที่ต้องการ และชื่นชอบการว่ายน้ำเป็นพิเศษ โดยบ้านหลังนี้นั้นได้ถูกออกแบบให้มีความเป็นส่วนตัวมาก ยิ่งขึ้นไปอีก เพื่อให้คุณนั้นสามารถได้ใช้ชีวิต อยู่ในพูลวิลล่าได้อย่างเป็นส่วนตัว และมีความสุขโดยไม่ต้องกลัวว่าจะมีสายตาจากเพื่อนบ้านนั้นมองมาเห็นตัวคุณที่กำลังมีความสุขอยู่ท่ามกลางบ้าน ที่เป็นส่วนตัวหลังนี้ครับ มาเป็นว่าฟังก์ชันภายในนั้นจะมีลักษณะอย่างไรและแนวคิดในการออกแบบนั้นจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้าง มารับชมรับฟังกันได้เลยครับ โดยในส่วนของด้านหน้าบ้านนะครับ ทางนักออกแบบนั้นได้ดีไซน์ให้เป็นผนังสีขาวขนาดใหญ่ และมีตัวหลังคานั้นยื่นแคนทิลีฟออกมา เพื่อเหมือนเปรียบเสมือนการโอบมือออกไปรับ ต้อนรับคุณกลับสู่บ้าน ทำให้คุณนั้นรู้สึกถึงการถูกต้อนรับโดยการใช้พื้นที่ทางสถาปัตยกรรมครับ โดยเมื่อเราเข้ามาแล้วจะเจอกับที่จอดรถลักษณะของกาลาดนะครับ ซึ่งสามารถจอดเต็มที่ได้มากถึง 5 คันหรือ 6 คัน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของ ยานพาหนะของท่านด้วยครับ ว่าจะมีลักษณะ dimension ของรถที่ยาวหรือกว้างขนาดไหน แต่ทั้งนี้ก็ยังเพียงพอต่อความต้องการของคุณแน่นอนครับ เมื่อเข้ามายังภายในตัวบ้านนั้น จะพบกับโถงขนาดใหญ่ ซึ่งมีทั้งห้องรับแขก และห้องทานข้าวรวมถึงแพนทรีที่เป็นลักษณะของ Open Plan ขนาดใหญ่ทำให้ตัวบ้านนั้นดูไม่อึดอัดและยังมีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างโอ่โถงหรูหราเหมาะสำหรับคนที่ต้องการพื้นที่ ที่ไม่อึดอัดคับแคบเกินไปครับ และในส่วนของสระว่ายน้ำนั้นจะมีส่วนที่คอยกั้นสายตาไม่ให้เพื่อนบ้านหรือคนที่เดินสัญจรผ่านไปผ่านมาทางหน้าบ้านนั้นได้มองเห็นคนที่กำลังทำกิจกรรมที่ในส่วนของสระว่ายน้ำครับ ทำให้คนที่อาศัยในบ้านนั้นได้ทำกิจกรรมอย่างเต็มที่โดยที่ไม่ต้องกลัวจะเสียความเป็นส่วนตัวไป และบ้านหลังนี้นั้นมีห้องนอนทั้งหมด 5 ห้องนอนครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยห้องนอนที่ติดกับสระว่ายน้ำ 2 ห้อง และมีห้องน้ำที่อยู่ทางฝั่งด้านในอาจจะเป็นวิวของสวน อีกทั้งหมดอีก 2 ห้อง และยังมีในส่วนของห้องนอนแม่บ้านครับ และทั้งหมดนี้ก็คือแนวคิดในการออกแบบและพื้นที่ใช้สอยแบบคร่าวๆสำหรับคนไหนที่ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแบบบ้านหลังนี้หรือก่อนหน้านี้ที่ผมเคยนำเสนอไปแล้ว ก็สามารถทักเข้ามาที่แฟนเพจ Facebook TP Home รับสร้างบ้านของเราได้นะครับ จะมีทีมงานคอยตอบคำถามและคอยให้ข้อมูลทุกท่านอยู่เสมอ สำหรับคนไหนที่สนใจต้องการรับสร้างบ้านในเขตของพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ยโสธร อำนาจเจริญ และศรีสะเกษ หรือจังหวัดใกล้เคียงจังหวัดอื่น ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ ที่ทางแฟนเพจ Facebook TP Home รับสร้างบ้านของเราได้ และสำหรับครั้งหน้าผมจะนำแบบบ้านลักษณะไหนในซีรีส์ Modern Luxury House มาให้ทุกท่านได้รับชมกันฝากติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ